บาปบุญคุณโทษ ท่านจะเชื่อหรือไม่ก็สุดแท้แต่ท่านหนีเรื่องพวกนี้ไปได้หรอก ท่านหนีแค่ได้ชั่วครั้งชั่วคราว
มอบให้เป็นหน้าที่ของทีมงานทนายนะครับ ที่ท่านจะต้อง นำ ข้อมูลต่างๆนะครับในชั้นอุทธรณ์ ก็วันนี้ลุงก็ น้อมรับนะครับในคำตัดสินของศาลชั้นต้นนะครับ ก็คงเป็นหน้าที่ของทีมงานทนายที่ท่านจะต้องพิสูจน์ให้ สังคมได้เห็นว่าลุงไม่ใช่ผู้กระทำความผิดครับ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ติดตามนะครับเรื่องของ